เฮิงปานใดตอนช่วงเฮาเมื่อแล้วบ่
วันนึงนี่แหละ
กำลังสิไป
เอ้ย หาวิธีไปนะ
เถียงกันอยู่ข้านี่บ่
ไปคุดคุ้มเม็ดหัวมันก็บ่ไปว่าเมื่อยขี้ขานมันว่า
มันว่าแน่นี่
เออไม่เท่าใส่ไม่เท่าใส่ไปคุดอัน คุ้มมันเฮ็ดหัวแน่ว่าซั่นมันหัวพริกมันก็ว่าขี้ขาน
แล้วมีแต่เมียกับแม่เฒ่าไปขุดน่ะ
แต่เมียก็พอเฒ่าก็ไปเฒ่านี่แหละ
อายา สบายดีทุกคน FC ทุกท่าน
มันก็นอนเฉย
มันละนอนเฉย
เอ้ย
มันเป็นพ่อเฒ่าแทนเจ้าบ่
เออ อย่างว่าโอ้ยมาคูนแต่เดียวยังวะ
ลูกเคยหักลูกเคยแพงบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องจม เนี่ยมันก็ดีเองจมไปก็พอเท่านั้นจักสิจมหยังบ่ต้องจมต้องด่า
ไม่เฒ่าใส่มาไปคุดคุ้มมาเรื่อยมันบ่ว่าขี้ข้านลูก
มันตอบได้นี่
เออ
ป้า
บ่น่าขี้ข้านนั่นว่ะ
มันว่า
เออ
ลูกเคยขำลูกเคยคูณบ่ต้องจมต้องว่าให้มันอย่างมันเอาสิ น้ำลายแตก
มันยังบ่ทันเป็น
เฮ้ยเอ็งเอามาให้ มันเป็นหมาเอ็งอย่างสิเก็บมาให้เด้ออันนี้ฮะก็เป็นยอด มันบ่ลายมันเป็นหมาเอ็งอย่างจะเอามาให้
ให้อยู่ดีแห้งเด้อ
เออ
หอยชื่อชอยอันพี่ใหญ่ตัวละแม่
หอยมาใส่นะ
เคยไปงม
งมอยู่ใส่
ในสาย
พายใส่เฮ้ย
ยันบ่มีผู้ซื้อก็เลยเอาซานั้นมาซั่นดอก
ว้ายกูเบื่อเด้มื้ออื่นก็วันอาทิตย์
ยันบ่มีผู้ซื้อเอามาลองมือกันว่ะ
เจ้าก็เอาเขาไปนั่งคายกับบักหม่ำพี่อ้าย
เอามาลองมือกันว่ะ
พี่อ้าย
เออ
เห็ดทงอัน20 บาท20 บาทหรือทง10,000น่ะเขาไปนั่งขายมันสิพอเท่าไรอันนี้นะ
อย่าไปลองขายลองเบิ่งว่ะ อย่าไปพายายไปขายลองเบิ่งดู
ฮ้า วเออแซ่ไว้เอาไปขายซะคันมันบ่นะมื้ออื่นเฮาจังสิไปตลาดคือการเฮาสิไปอยู่
เออ
คันเฮาบ่ลืมเด้อ
เออ
ได้ผักมาให้ยายแปรเป็นหมากผักพี่น้องแล้วมันเป็นหมากจังสิเก็บมาให้มันกำลังเป็นดอกเฮ้ย กำลังเป็นหมากบักละลายหนึ่งได้
โอ้ยผักกระเด็ดเหงื่อมันก่อนอะไรวะนี่
โอ้ยมันลายหม่อง 3-4 หม่องผู้ เออ
แห้งเอามา เด้ไปกลนมันน่ะได้น้อยหนึ่ง
สิเฮ็ดซ้ำได้หาเฮ็ดอันทงน่ะไผสิเฮ็ดหายายแปรบ่เฮ็ดบังดูหา
สิบ่ได้บ่หาถุง
ป้าหาทง100 บาท เบิดนี่นะ100 บาทพี่น้องเบิ่งแน่จุดครึ่งหม้อบักใหญ่ เอาจัก6 ถุงบ่หรือหาเอาแล้วแต่เฮ็ดโลดเพราะว่าเฮาจะขายไว้ นี่แนวนี้แหละพี่อ้ายเอ้ยจังว่านั่นน่ะ ไปหาแบบนี้แหละ ยามแลงวันเสาร์แล้วก็ไปแล้วจิหล่อบ่เฮ็ดบ่ฮ้อยบ่
แต่ว่าเอามาลองให้เพิ่นไปขายเพิ่นเขาไม่ขายดีไปงมมันให้
เด้มันอีกหั่นโอ้ยจำสิขายเจ้าถือกระสอบไปปูโลด
เออ
อีซี่บ่สิไปนั่งมื้ออื่นน่ะ
จักทางเมืองว่าอยากไปหาหน่อไม้แน่มื้อ
ยายแปรบ่หรือพี่อ้ายสิไปกับบักหม่ำ
เออพายายไปแล้วมื้อนี้
เอ้ยสิไปเป็นแม่ค้า <laughs> ครั้งแรกพี่น้องเอื้อยข่อย มันเทียน เบิ่งได้จักทง กาว่าโตสิเฮ็ดจักทงนี่นะ
ยังก็เจ้าหายมาบ่รู้ว่าเจ้านั่นแหละ
เออ ประมาณ 4-5 ทงพี่น้องฮะ
เออมื้อเช้าเจ้าหายมันบ่รู้ว่ามันขอ เฮ็ดอันทางแล้วเด้เพิ่นไปเนาะ เดี๋ยวเช้า
สิบ่ได้บ่หาถุง
เพิ่นก็ช่วยหน้าช่วยตาเพิ่นก็
อันว่าสิไปเอาบังซีดนะ
เออ ข่อยไปเฮ็ดอันนั้นมาก่อนเออข่อยไปเฮ็ดก็ลังหัวจะข่อยลงน้ำสั่น ข่อยก็
สุดท้ายนะแล้วพวกก็บ่ไปกล
เฮานี่ว่าก็ลักหัวแล้วเราไป
มึงน่ะสิไปน้ำมัน
เออ
เออให้มันถา
เออ แล้วบัดนี้ก็มาแล้วเนาะ บัดนี้แล้ว อีแม่ว่า อีแม่ว่าห้องอันห้องไปถาเชิญเจ้าก็มี บาดก็ไปตัวแล้วเนาะ
ตัวใส่ตัวครัวบ่ให้มันเมื่อ
บ่แม่นมันก็ตัวแล้วนะบ่ยาอัน บ่ยาอยู่เฮือนอันไขสั่น เออ ข่อยคือบ่ฮู้เฮาอ่ะ
โทรไปถามมาบ่นี่
บ่ ข่อยคือบ่ฮู้ ข่อยเว้าว่านี่เด้เพิ่นว่าข่อยเว้าคำว่านี่นะ ได้ยินว่า จะว่าว่านั่นนี่จะว่านะคือว่าปู่อันคือว่า แม่เฒ่าเฮาอยู่บ้านพ้องน่ะตายเมื่อวานนี่เฮาก็เอาลงป่าเลยเป็นเอาลงป่าแล้วจังฮู้ เออ แม่ปู่อันนั้นเด้ว่ะ บาดนี้ก็เงียบแล้วบาดนี้
เตรียมสิไป
อยาก พา หมู่ทันเด้ หมู่ทันเพิ่นเด้
อย่างมันบ่ไปแล้วก็เลยเอาไป พยายามคันมัน อารมณ์ขึ้นแล้วมึงก็อย่าไปซอยมันแม่งอันนี้นะมันบ่ได้ฮู้ได มันขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันบ่ได้ฮู้แม่เฒ่าตานายเด้บ่เห็นบ่เต็มเทียงอยู่มันยังใส่กระจังกระจังมือน่ะ
บ่นะ
ว่ายานางเด้อ
ไม่เคยกินเลยเคยกินบ่เคยรุนแรงขนาด
เด้อพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดธง โตกะเฮ็ดสิหลายแน่อย่าเฮ็ดน้อยเฮ้ยโตไปขุดอยู่ไสเฮ้ยนี่นะ ดอนใด
นี่กินเรื่อยๆกิน
เอ
บ่ให้ยากินมาเรื่อยๆบ่เคยรุนแรงปานนั้นนะ
อเพราะว่ามันเป็นดินทรายพี่น้อง
บ่เคย
ล้างเรียบร้อยพี่น้องผม
มันขึ้นกับใจคนดอกนะอยากว่าอยากว่าจะคิดสันดานคน
ได้บักหลาย เออ เว้าไปก็เท่านั้นเนาะพี่อ้าย
เออ นี่ก็กินมาจนว่าสิพากินมันบ่เคยว่าสิมารุนแรงปานนี้หรอก
เออจมไปก็เท่านั้น
ทำนิสัยแค่นี้ก็บ่
มื้ออื่นตาเงี่ยงสิพายายแปรเอาไปจี่ใส่ตัวนี้ จะไปเป็นแม่ค้าขายหอยพี่น้อง
บ่ วานนี่นั่น เจ้าคนบ่ฮู้
ขายมันเฮ้อ
วาน วานเจ้าคนฮู้อยู่ไสถึงเช้า
หูหยัง
บ่มีไผบอกเลยเจ้าฮู้อยู่ไส
ป่า เอ้าไปหาหน่อไม้เพิ่งบ่ได้นะ บ่สิ
เว้นแหละ
เออเพิ่นสิแกงหน่อไม้กินแลงพี่น้อง ไปเอามาใส่ให้มะขามมาดองนะ
อันนั้นต้นนั่นแหละ
อันนี้คือมันเทียนเด้อท่านผู้ชม มันเทียน เตรียมจะไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าพรุ่งนี้ คันมันฝนบ่ตกเฮาก็ว่าจะเข้าอยู่ตลาดวันอาทิตย์ มื้ออื่นพังเบิ่ง บ่ได้ไป
มันบ่ตก มันนี้มันบ่ตกเลยหรอกนะ
โดย บ่ได้ไปแต่โดนๆ แล้ว
มันตกเขตอื่นก็มี บ่ถืกเฮาก็มี
มันเทียน คันมีมันอีเพิ่มแฮงกะแซ่บได้พี่อ้าย
มันเพิ่มเลยบ่
แม่น มันอีเพิ่มนะ แต่ว่ามันขุดยาก มันมีหนาม มันบ่คือมันอันนี้ มันบ่ได้เลิกมันอันนี้นะ มันอีเพิ่มมันไปตามติ่ง มันไปได้เลย
เลิกกับกูง่ายยามนี่นะ
มันเพิ่มนะ
เออ ยามมัน
โอ้โห พี่น้อง เห็นหาห้องตายวากๆ เลย ถือจกไปแล้วพุ้น ยันน้องตายตกคันนา
ไปบ้าน ไปบ้าน ซักจึ๊กเลย ปลูกเงามันใส่ไปบ้าน แล้วก็น้ำถอกใส่
แบกจกไปเฮ็ดต่อ ลูกเคยไปขุดใส่บ่ได้เต็มนะหั่นน่ะ แม่เฒ่าไปต่ออีกพุ้น
โอ้ย มันเฮ็ดแม่มไปพุ่งเลย
เขาว่าเว้นอีกแล้ว
<laughs>
เอาว่ะ
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ดี บ่เฮ็ดดี เฮ็ดคือมันแน่นๆ
เขาว่าให้เพิ่นว่านี่ เขาว่าให้เพิ่นมึงสาดให้หยังมา
ขี่ม้าไว้มันยา
เขาว่า
เสียหญ้าท่มขี้ม้า
เออ
เขาว่า จะไปว่าอิหยังกับเขาอีแม่นะ เขาใส่ไปอิหยัง จึง
ว่าของบ่ได้
เอา เพิ่นว่าว่าขี้คร้าน แล้วเฮาก็เลยว่า จะไปว่าอิหยัง มันผิดเขาเลยว่าแบบคือจะว่า
ขี้คร้านก็ว่าขี้คร้านก็นอนนี่เบิดมื้อ
มันโลดแบบตอบเต็มปากเลย ตอบบอกแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านะ
เออ
อี
เฮาเลยว่า
มึงดูพี่น้อง
เจ้าว่าแบบนี้นะ เจ้าขี้คร้าน มันผิดเขาได้แบบนี้นะ เจ้าว่าแบบนี้นะ
มันก็บอกมานำ
บ่บอก
มาเฮ็ดเฮียน เฮ็ดเฮียนแนวไหนยังวะ
มันผิดเขาแล้วเจ้าว่าแบบนี้นะ
ขี้คร้านว่าซั่น เราบ่ไปบ่เฮ็ดแล้วนอน
นอนบ่รู้นี่แหละ ลุกขึ้นมาก็บ่ทำได้ทำได้ให้ได้กิน
เออ
ได้ลุกมากิน
ตาย
ครับนะ
แล้วก็นอนนี่
แล้วแต่
ได้เลย
ได้ยินเขาบอกเพิ่นเด้ นึ่งข้าวเด้อ เกลือเป็ดเด้อ
แล้วแต่เวรแต่กรรมแหละ ว่าบ่เป็นแหละ บ่จักแนวนำ ซั่นตั๋วเนาะพี่อ้าย
เออ
ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมซั่นตั๋ว เฮ็ดได้ซะ พู้นคนดูพู้น พู้น
บอกก็ได้บอกก็บ่บอก สอนก็บ่สอนแหละ บอกยังคือเก่าเลย
สอนบ่สอนคนเฒ่า
โอ้ย
แนงสู้เลยอยู่เฉยๆ อยู่ มีแต่เบิ่งไปพังไปมันพู้นแหละ เบิดเวรเบิดกรรม หรือว่าคู่เวรคู่กรรมเขาสิอยู่ไปนำกันก็ว่าบ่เป็น ตามมาแหละ บ่เว้าหลายอย่าห่าง
มันคู่เว้าแล้วก็แต่มองให้ลูกเท่านั้นแหละบัด
<laughs>
ว่าแล้วแต่สิคิดแล้วแต่สิเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วแหละ
เออ มันคือหยังขึ้นแล้วสิ มันกินข้าวแล้ว
แต่น้อง
เขาคือไปเอา
เมื่อดู
ว่าเขา
เออ
แล้วเขาบอกว่า จะเฮ็ดแบบนั้นมันผิดเขาได้ เขาจะว่าแบบนั้นมันผิดเขาได้
แล้วมันตอบมึงว่าแนวใด
บ่บอก บ่ตอบได้
เออ
บ่ตอบ มันผิดเขาได้ว่าแบบนั้น
นางสีสอนผัวว่าจะไปว่าแนวนั้นว่าซะผิดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า บ่ให้ว่าว่าขี้คร้านว่าซั่น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าใส่ เพราะว่าบ่ขี้คร้านว่าซั่น
มันก็ใส่ บัดนี้มันก็บ่ได้
มึงดูสิบ่ให้มีให้แน่ได้หารีบๆ เข้าไปนอนบ่พี่อ้ายนั่นน่ะ
ได้เลย
ตัวที่มันมีลูกน้อยเนี่ยมันขึ้นไปในกระปิดนะ
แม่ม
ไล่แล้วไม่มาลูกมันถ่ายอยู่หลุมพี่
เอามันลงไว้ไว้ไว้
มาเธอได้นะขั้นเมื่อสิว่าได้จะแม่นสาดให้
ไปเมื่อนี่กะไปให้ดอกอ้อย
ตายแล้ว
ในกระปิดนั่น
ก็ไปหน้าไอ้ดอกอ้อยบอกไปเล่นน้ำไอ้ดอกอ้อยผัวไอ้ดอกอ้อยผัวไอ้ดอกอ้อยก็ซอย
เตะมันลง เปลี่ยนไม่ยัง ถ้ามันเปลี่ยนบ่ได้ครับมันตัดสินใจเอาตัวนั้นเลยกับเอามันรถไปส่งมันรถ
ยังบ่เบิดเวรเบิดกรรมอีสี ยายแปร <laughs> ตะกี้อยู่ดีมีความสุข
เขาเล่นนักๆกินนะเขาก็ยังยาได้เนาะ
โอ้ย มันเป็นน้ำข้นขั้นยากๆนะพี่อ้ายแต่เจ้านักปันได้สะ
ว้าย108พระยักษ์คุณเจ้านั้นยังยาได้อีกเลย
แน่ ไปแหง108มันก็ยังยาได้สนะก็ยังว่ามันขึ้นน้ำข้นขึ้นน้ำสันดานคน
คนตัวนี่
โอ้ย
ใจใส่มันหลายมันก็หวยมันเอายาบ่ได้เนาะ
เออ
ได้หาก็ไปกินหาได้คิดก็ไปกินพิษ
ก็ถูกแล้วเนาะ
มันเคยจะคือมันได้มันสิยาได้ มันเคยแล้วก็จะไปกลับเขาไปกินอีก
บ่ได้กินผัดตาไส้อยู่เนาะเป็นตาย่านตัว <laughs>
มันเคยอะไรก็ต้องยาเลยเห็นไหมลืมเลยตัวยังไง
โอ้ยายแปรขึ้นไปเอายานางมาแกงหน่อไม้กินแรง โอ้ พอดีแล้วได้ยอดบักบวบมาให้แกงใส่หั่นน่ะ ถ้ามันมีหมากมันเอาหมากมันแกงจังแซ่บ ผัดทะละใหญ่ <coughs> กำลังเป็นดอกหุ่งอยู่ ของนายปลูกไว้หวานไว้เต็มหัว มักอื้อก็เป็นใหม่เกือบเป็น10หน่วยพุ่นน่ะ ต้นหน่วยใหญ่ๆ ย่างกันไปเอา งัวขาวคอก ห้วยชีนะพี่น้องผ่านเฮาแหละเฮาลงมา
แม่เฒ่าคุ้มจะเอาง้อเขาคอกได้มันไม่อยากไปแล้วสิตายเลย
โอ้
มันอยากหัดนะ
คุ้มเอาบ่หั่นน่ะ
มันอยากหายสิตายแล้วที่แม่เฒ่าใส่มัน
โอ
เห็นว่ามัน้หายแม่เฒ่าไปมาหันมาเว้นมันเฒ่า
เออ
ไปกันไปทัดพุทธอัน รักหัวใส่เมียมันก่อน จักไป
มันจังห้องเหรอ
บ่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 
เออ
ข้านมันว่ะ
<laughs>
น่ะ เห็นอะไรสิล่ะ แม่เฒ่ามันคงบอกก็หมอยไปก็ยัดเสียมได้ก็ย่าไปพุทธ
เออ พอถามก็ไม่ถามบ่จักคำสิตอบมัน แม่นคิวยังพี่อ้าย
เฮ้ยมีเหรอ
คิวยังคิวยาเจ้าบ่ได้สูบยาติ
กินเลยดิ
คือว่าบ่แม่นคิวยาสูบน่าจักยาคิวหยัง
ไฟใหม่ยังหีไฟใหม่หมอไปครับ
คิว
ถ้าจะคอยสิกล้าว่าบ่เนี่ยน่ะสิกล้าตอบบ่เนี่ยน่ะ
ว้าย
ไม่ยักเถื่อเลยเดี๋ยวเมียมาให้บ่เคยไปตอบไม่ทำไมบ่เคยได้เถื่อเลย
เออ หาก็เห็นผู้เดียวนี่ละบ่
มันก็ไม่เห็นผู้นี้คือเดียวนี่
เฮ้ยอย่าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
กักเลย
<coughs> สร้างเป็นเนาะ มันละกลัวหาลูกชายเนาะ
คุณละ
มันก็เชยได้ว้าวเขาว่ามัน
เออ
เขาว่าก็จะไปว่าเขานั่นไหมที่เขาได้
เออ
ก็เชย
มันบ่จักผิดจักถูกดอก มนต์ดำยังคุมหัวมันอยู่
เออมันเป็นที่หมายผมมันอยู่
<laughs> เอาไว้สำนี้สักก่อนพี่น้องเดี๋ยวรอยายแปรลงมา แกงหน่อไม้เปิดคำสิว่าพี่น้องเอ้ย เมื่อย เมื่อยน้ำนั่น ลูกชายยายแปร
นึ่งข้าวบ่ได้ยินว่าอีแม่ว่าเพิ่นมานึ่งข้าวแล้วว่ะ
มีแต่เตรียมตัวสิไปเป็นแม่ค้าพ่อค้ามาเอิญ สิเพิ่นก็สิลุกแต่เช้าแล้ว
มันก็สิไปน้ำมื่นวันอาทิตย์บ่ได้เข้าโรงเรียน
ก็อย่าไปสวยหลายเด้อพี่อ้าย
เออไปแต่เช้าคนแล้ว
เอ้ยแต่เช้าๆเลยไปก่อน
ท่านลูกค้า
ลูกค้าอะไรเฮ้ย ไปก่อนลูกค้าบักหม่ำทางพังละสาวสิบอกเอิ้นเด้อป้าลุงมาซื้อซอยนั่นร้านแน่นี่เด้อยินบ่
เออ
ยินบ่อย่านักปากละสาวบอกละจื้อเด้อป้าลุงมาซื้อซอยร้านแน่นี่เว้าดังๆเด้อเขาก็มาผู้ใหญ่นะยินบ่เออ มาซื้อซอยร้านแน่
เออมึงยังไงหน่อยครับ
ทั้งหอยทั้งอันนะโอ้ หลายปานนั้นบ่พี่อ้ายจะคือบ่เอามาหลายๆ
ลายอย่างไรวะ
เออ
แม่ขัวโบ้มของการฮุบโลก
พุ่นน่ะ ไปผู้เดียวน่ะ
ก็บังมั่มครับ
ตาสะออนหอยก็มีตัวหน่อยใหญ่ๆ
ยากหาเงินดำร้อยดำหาดำฮิตไปทันใช่
คันดูน่ะเนาะ
ท่านดูเนี่ยไม่เป็นไอ้ญาตินั่นนี่ขาดจอบขอแต่น้ำเมีย
<laughs>
เดี๋ยว
อุกอ่างอ้าวแล้ว
ข้าอย่าสูบไปยังไงมันยาก
เออ
นี่แหละ
ก็เท้าไม่เท้า
ยากสูบไม่ยัง
หาเงินให้ลูกเคยใช้
ไปพริกแก้วเกลือก็จะกินน้ำเขา เงินยาสูบไปยังยากให้เขาอีกอยู่ หน่อยข้าตายเลย
อืม